นายภูวดลบุญสอนครับ อายุ 47 ปีครับ ปัจจุบันคือดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านครับผม
ชื่อนะคะนางรุจิราบัวผายนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขามเรียงค่ะ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ก็ชื่อสุวรรณพลอยกันหาชื่อเล่นชื่อเทียม อาชีพก็ค้าขายที่เราเห็น
จังหวัดมหาสารคามก็เป็นจังหวัดที่เล็กๆ ไม่มีอะไรที่จะเป็นแรงดึงดูดของจังหวัดพอมหาลัยสารคามได้ยกระดับจาก มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒมาเป็นมหาลัยสารคาม แล้วก็ย้ายสถานที่ตั้ง เดิมมาอยู่ที่ตั้งใหม่คือตำบลขามเรียนอำเภอกันทรวิชัย ก็ทำให้คนในชุมชน ตำบลขามเรียนแล้วก็ตำบลใกล้เคียงทำให้เกิด เศรษฐกิจแล้วก็รายได้ในชุมชน
ก็มหาสารคามถ้าเทียบจาก อดีตนะคะแล้วก็มาปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะค่ะแต่ก่อนเราก็เหมือนกับเป็นจังหวัดเล็กๆค่ะที่ประชากรอะไรก็ยังไม่เยอะค่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนาการเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการคมนาคมเศรษฐกิจนะคะการค้าขายหรือว่าในรูปแบบของการ ศึกษานะคะเราก็มีสถาบันการศึกษาหลายๆแห่งนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เทคนิคอาชีวะหรือว่ามหาวิทยาลัยนะคะเราก็มีนะคะในส่วนของ ที่เกี่ยวกับสายอาชีพแล้วก็มีเยอะนะคะมีเป็นวิทยาลัยการอาชีพต่างๆนะคะเกษตรอย่างเงี้ยค่ะก็มีค่ะก็ถือว่าเปลี่ยนไปนะคะการพัฒนาในด้าน สังคมนะคะเป็น ตึกอะไรเงี้ยก็ขึ้นมาเยอะค่ะห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยก็มีนะคะมีแหล่งช้อปปิ้งแหล่งอะไรเยอะค่ะให้เปลี่ยนไปจากแต่ก่อนนะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเปลี่ยนไปทุกๆจังหวัดนะคะเพราะว่าการพัฒนาของเราในด้านเศรษฐกิจด้านอย่างเงี้ยของเรามันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยค่ะ
ก็เปลี่ยนมาเยอะมากกว่าเดิมแต่ก่อนจะไม่ยังมีความเจริญตอนนี้ก็มีการ ปรับปรุงของตัวจังหวัดมากขึ้นอย่างว่าก็ไม่อยู่เนาะเรื่องตลาดเทศบาลแล้วก็จัดปรับปรุงขึ้นมาอำนวยความสะดวกมากไปกว่าเดิม
อย่างบ้านของผมนะครับ คือบ้านของผมนี่จะห่างมหาลัยมหาสารคามอยู่ประมาณ 3 กิโลเมตร พอ 3 กิโลเมตรนี่คือความเจริญก็ มาถึงแต่หอพักก็ยังไม่มี และคนในชุมชนบ้านจัดสรรก็ยังไม่มาถึง ก็ทำให้คนในชุมชนนี่คือยังเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน แต่เวลาทำมาหากินทำธุรกิจ เขาก็ไปถือว่า 3 กิโลก็ถือว่าไม่ไกลก็ไปทำมาหากิน อยู่ในมหาลัยสารคาม เหมือนว่าเป็นบ้านที่ยังรักแน่นกันเพราะไม่มีคนนอกชุมชนมาปะปนอยู่ครับผม
น่าจะเป็นในส่วนของหอนาฬิกานะคะ จังหวัดมหาสารคามเนี่ยเหมือนมีหอนาฬิกามานานแล้วนะคะ เป็นมาที่มหาสารคามถ้าไปไหนไม่ถูกเนี่ยก็ให้แนะนำให้ไปตั้งหลักที่หอนาฬิกาค่ะ เราจะรู้ว่าทิศนี้ไปทางนี้ทิศนี้จะไปไหนค่ะ สามารถไปปักหมุดที่หอนาฬิกาแล้วเดินทางจากหอนาฬิกาไปค่ะ ไม่หลงแน่นอนค่ะ
มหาสารคามก็เป็นที่เขาจะจัดประเพณีทุกปี อย่างเช่นงานกาชาดหรืองาน ครบรอบของเมืองมหาสารคามอย่างที่ผ่านมา160 ปีนั้นเขาก็จัด เขาก็ทนให้ ที่เนาะประชาชนชาวบ้านก็ทราบก็เข้าไปดูกันประมาณนี้นะเป็นประเพณีที่เขาทำ
มหาสารคามนี่คือประเพณีที่เขาจัดประจำก็คือ งานกาชาดประจำปีครับแต่ถ้างานจริงๆคือบุญเดือน3ก็พระธาตุนาดูนครับที่เป็น กิจของจังหวัดมหาสารคามครับคือจะเป็นงานของจังหวัดครับผมคืองานบุญ พระธาตุนาดูนครับแต่งานกาชาดคือเป็นงานของจังหวัดมหาสารคามครับ
ประเพณีนี่น่าจะมีหลายๆน่าจะมันเป็นภาคอีสานนะภาคอีสานน่าจะมีประเพณีเหมือนกันคล้ายๆเหมือนกันนะคะแต่ละเดือนประจำเดือนคล้ายๆพวก ประเพณี22ค14นะคะแต่ละเดือนก็จะมีนะคะเช่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่เหมือนคล้ายๆว่าไม่เหมือน เดิมที่ผ่านมาคือแต่ก่อนสมัยก่อนปู่ย่าตายายเราน่ะอาจจะเป็นประเพณีที่ลูกหลานทุกคนจะต้องทำจริงจังแต่ว่าปัจจุบันยุคสมัยเปลี่ยนไปประเพณีที่ คนส่วนใหญ่ลูกเด็กรุ่นใหม่น่ะเขาก็จะยึดถือน้อยลงปฏิบัติน้อยลงค่ะก็ยังจะมีคนรุ่นเก่าที่ยังทำอยู่ค่ะซึ่งเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยน่าจะลดลงน่าจะไม่ค่อยทำค่ะแต่ว่าก็ยังจะ มีเด็กมีผู้เฒ่าผู้แก่นะคะรุ่นก่อนๆนะคะน่าจะปฏิบัติถือปฏิบัติอยู่นะคะก็เหมือนกับทุกๆจังหวัดค่ะในส่วนของประเพณี22ค14ค่ะ
ประเพณีมหาสารคามมันมีหลายอย่างแล้วก็มีอย่างที่พ่อไปพูดเมื่อกี้เช่นงานกาชาด เขาเรียกว่า แต่ก่อนจะเป็นบุญเบิกฟ้าเนาะ บุญเบิกฟ้าก็มี ครบรอบ60 ปี อย่างว่า ที่ <coughs> จัดที่ผ่านมาแล้วก็มี เรื่องของพระธาตุนาดูนอะไรพวกนี้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคาม
ความเจริญเข้ามาแต่ความแออัดก็เข้ามาถึงผมอยากให้จังหวัดมหาสารคามนี่ อยากเรื่องถนนหนทางแล้วก็ ความสะดวกของ ชุมชนนี่คือมันก็มาจากถนนถ้าถนน สะอาดสะอ้านแล้วก็ขยาย มีไฟฟ้าอาชญากรก็จะน้อย อยากให้มีถนนหลีกเลี่ยง สิ่งที่แออัดคืออย่าง จะเข้าเมืองก็ให้มีถนนหลายๆเส้นเพราะจังหวัดมหาสารคามเป็นจังหวัดที่เห็นมาคือรอบบายพาส เส้นฝั่งตะวันออกยังไม่มี เพราะจะไปร้อยเอ็ดก็ต้องเข้าไปในเมือง รถมันจะแออัดอยู่ตรงนั้นอยากให้เนี่ยครับถ้าแก้ไขได้คืออยากให้ ผลักดันถนนรอบเมืองมหาสารคามให้ กว้างเพื่อจะรถจะไม่ได้ไปแออัดอยู่ในตัวเมืองครับผม
ในส่วนของพัฒนามหาสารคามเนี่ยในเรื่องของจราจรค่ะอยากจะเน้นแต่เรื่องในเรื่องของเพราะว่าเป็นอยู่ในตัวจังหวัดนะคะแล้วก็ต้องขับรถมาทำงานที่ขามเรียงนะคะระยะทางก็ประมาณ 12-13 กิโลซึ่ง แต่ละวันเนี่ยต้อง หงุดหงิดกับจราจรไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์หรืออะไรเนี่ยรู้สึกว่าการ เด็กวัยรุ่นเด็กอะไรเราจะเจอขับรถไม่ค่อยมีระเบียบไม่ค่อยรู้กฎไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะแล้วอยากจะฝากตรงนี้คืออยากจะให้ ทุกคนเนี่ยหันมาใส่ใจแล้วก็ มีระเบียบนี้อะไรแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรให้มาก จะได้ช่วยลดอุบัติเหตุด้วยนะคะ
ในด้านเรื่องของเทศบาลไม่เกี่ยวเขานอกรถ การตลาดอะไรพวกนี้ มีปรับปรุงเรื่องของร้านค้าขายร้านสะดวกซื้อประมาณนี้ มีเรื่องตลาดประมาณนี้แหละแล้วก็มี การสัญจรไปมาก็โอเคอยู่
คืออยากจะฝากคือมาเรียนแล้วก็อยากเอาความดีของจังหวัดมหาสารคามไปพูดคุยให้พ่อแม่พี่น้องที่บ้านตัวเองฟังว่าจังหวัดมหาสารคามนี่ยังมีของดีคืออย่างน้อยก็มีมหาลัยมหาสารคามเมืองการศึกษามหาลัยราชภัฏวิทยาลัยพละวิทยาลัยเกษตรถือว่าเป็นเมืองที่สร้างนิสิตนักศึกษาออกไปแล้วก็อยากเอาความงามความดีไปพูดต่อๆกันไปแล้วก็ ให้มันเป็นจุดขายของจังหวัดของผมด้วยครับผมเพราะเป็นจังหวัดเล็ก
เด็กๆน้องๆนะคะที่อยากจะเข้ามาที่มหาสารคามก็ยินดีนะคะมหาสารคามของเรามีอะไรเยอะๆที่อยากจะให้มาดูนะคะไม่ว่ามีสถานศึกษาหลายแห่งนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมหาลัยมหาสารคามเองนะคะซึ่งมีเรามีทั้งสองพื้นที่นะคะทั้งพื้นที่มมส.ในเมืองแล้วก็เขตพื้นที่ขามเรียงนะคะนอกจากมหาวิทยาลัยเราก็ยังมีราชภัฏมหาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะแล้วก็มีเทคนิคมีอาชีวะแล้วก็มี สถาบันวิทยาการอาชีพอื่นๆนะคะเป็นเกษตร แล้วก็ อาชีวะประมาณนี้ค่ะเยอะๆเทคนิคอย่างเงี้ยค่ะเรามีให้เลือกนะคะไม่จำเป็นจะต้องว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยก็ได้นะคะมาได้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเราก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะทั้งเชิงอนุรักษ์ทั้งเชิงวัฒนธรรมให้นะคะมี วัดเราก็มีนะคะที่สวยๆก็จะมี วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะแล้วก็มี ถ้าใครที่อยากจะสาย อยากจะไป เคารพสักการะบูชาก็เป็นพระธาตุนาดูนค่ะก็อยากจะแนะไปแล้วก็มีของกันทรวิชัยของเรานี่ก็จะมีพระกันทรวิชัยนะคะซึ่งก็เชิญนะคะน้องๆที่อยากจะมาก็สามารถมาแล้วก็สามารถเข้า ลองนะคะคือยังไม่ตัดสินใจก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกเข้ามาดูมาเที่ยวก่อนก็ได้ค่ะ ว่ามหาสารคามของเราน่าอยู่น่าเที่ยวแค่ไหนค่ะขอบคุณค่ะ
อย่างว่าลูกๆที่มาต่างจังหวัดมันการศึกษาเนาะก็ต้องปรับ ความเป็นอยู่ของจังหวัดมหาสารคามอย่างว่าทำกิจกรรมต่างๆ อย่างมหาลัยเนี่ยก็เคยจัดทำอยู่แล้วเนาะ คืออยากให้ปรับปรุงเรื่องของการศึกษาประมาณนี้แหละคืออยากให้ลูกหลานที่เขามาเนี่ยได้มีการศึกษา ครับปรับปรุงพวกเยาวชนในพวกนี้ ให้ดีขึ้น นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณมากๆ
ครับลูกครับ
และตอนนี้นะคะทุกคน เอ๊ะเราปิดกองแล้วทำงานเสร็จแล้ว
นี่คือกล้องก็ต้องเสนอ